โรคโรคหนึ่งซึ่งบางครั้งเราก็หลงหลงลืมลืมไปนะคะ ได้แก่โรคนี้ก็คือ APP นั่นเองค่ะ พี่เป้าคะ
อืม ครับ
ฟาร์มที่ทำวัคซีน APP ทำไมยังพบว่ามีปัญหา APP ก่อกวนใจอยู่คะ
เบื้องต้นต้องเข้าใจว่า APP เนี่ยเป็นโรคที่ร้ายแรง
ค่ะ
แล้วก็มีระยะฟักตัวที่สั้นนะเวลาเป็นก็เสียหายเยอะ วัคซีนที่ทำเนี่ยความสามารถในการป้องกันโรคเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการทำวัคซีนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงหลายเรื่องมาก ตัวโรคเองที่เกิดจากหลายปัจจัย คือหนึ่งเกิดจากความรุนแรงของสายเชื้อเอง APP เนี่ยมีมี serotype ทั้งหมด สิบหก serotype ตัวที่แรงๆ อย่างเช่น serotype หนึ่ง ห้า เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยพวกนี้ถ้าใครติดเข้าไปเนี่ยฟาร์มนั้นก็โชคไม่ดี หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยเป็น serotype หนึ่ง serotype หนึ่ง ปัจจุบันฟาร์มส่วนใหญ่ในเมืองไทยตรวจมาก็เป็น serotype ห้า ก็จัดอยู่ในกลุ่มแรงในปัจจัยอื่นที่จะทำให้โรคนี้ควบคุมยากให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันเยอะขึ้นก็คือปัจจัยใดๆก็แล้วแต่ที่ไปกดภูมิคุ้มกันเพราะโรคนี้อาศัยแมคโครฟาจเม็ดเลือดขาวที่ปอดเนี่ยเป็นตัวจับกินเชื้อเป็นหลักเลย
รุนแรงมากขึ้น ค่ะ ค่ะ
โรคนี้ก็จะติดแรงขึ้นหนักขึ้นถ้ามองว่าตัวที่ไปเพิ่มความแรงของโรคก็คือเรื่องแก๊สแอมโมเนียเนี่ยถ้าแก๊สแอมโมเนียสูงมากๆเนี่ยเชื้อก็จะเจริญได้ดีมากๆเลยเพราะลำพังโรค APP จะทำวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่แก้อย่างอื่นเลยเนี่ยก็ยากหนักกว่านั้นคือ APP เนี่ยเป็นโรคของหมูขุนเป็นโรคตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ดีไม่ดีก่อนขายเป็นเวลามันเป็นแล้วมันตายตอนตัวใหญ่ต้นทุนมันสูงแล้วกินเงินเราไปเยอะแล้วเราไปตายเพราะวัคซีนก็ต้องหวังผลให้ให้ยาวๆด้วยหมูเป็นท้ายๆแต่ไปทำเร็วเกินไป
เสียดายเลย ค่ะค่ะ
ก็ไม่ครอบคลุมช่วงท้าย
ค่ะ ค่ะ
ทำช้าไปก็ไปติดเชื้อก่อนอีกแล้วหนักไปกว่านั้นคือประเทศไทยมีโรคกีบพอหมูติดโรค เอฟ เอ็ม ดี ที่สักสิบหกอาทิตย์สิบห้าอาทิตย์สิบแปดอาทิตย์พอเป็นกีบกินอาหารไม่ได้ยาที่ผสมอาหารอยู่ก็ไม่ได้ผลแล้วเครียดจากที่กีบเจ็บไอ้วัคซีนที่ทำมาสองเข็มแล้วแต่หมูก็ยังอ้าวทำไมยังแสดงอาการเพราะตอนนี้เกษตรกรส่วนใหญ่จะจำได้เลยว่าพอหมูหลังไหนเป็นกีบเนี่ยเตรียมตัวได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม ว่าอาจจะมีต่อ
ระวังเดี๋ยว APP จะตามมาโรค APP ก็เป็นโรคที่ไม่ลุกมากินอาหารเหมือนกัน ยาผสมอาหารก็จะไม่ได้ผล
ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีฉีดยา
ฉีดเอา
ฉีดยาก็ต้องฉีดทั้งหลัง
ค่ะ
ไม่มีฉีดเป็นรายตัวโรค APP ต้องฉีดปูพรมพอจะฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาก็มีอีกคือกีบมันเจ็บกีบก็กำลังจะหลุดถ้าลงไปไล่ฉีดกีบก็หลุดอีก
ค่ะ
คือสองโรครวมกันมันก็เลยสร้างความทุกข์ความเสียหายให้เกษตรกรในปัจจุบันเนี่ยเยอะมากโรคนี้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอ๊ะโรค APP เป็นแบคทีเรียธรรมดาไม่น่าจะซีเรียสอะไรมากจริงแล้วซีเรียสซีเรียสกว่า PRRS ซีเรียสกว่า circo ในปัจจุบันอีกเพราะ PRRS กับ
อืม
circo เนี่ยมีวัคซีนที่ดีใช้แต่พอมาเจอ APP เนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวโรคเองเป็นตัวทำร้าย
ค่ะ
แต่มีผลมาจากเรื่องอื่นด้วยคำตอบก็คือว่าทำไมทำวัคซีนแล้วยังเป็นอยู่คำตอบก็คือมีปัจจัยอื่นโน้มนำ
ค่ะ อื่น ๆ ค่ะ
อ่าให้โรคนี้มันยังยังติดเชื้อได้ดี
ค่ะ
ventilation พัดลม cooling pad ความชื้น อากาศเปลี่ยน
ค่ะ
mycotoxin
อืม
ติดเชื้อ PRRS ติดเชื้อไมโคพลาสมามาก่อน เพราะฉะนั้นจะแก้ APP โรคเดียวเนี่ยคุณหมอที่คุมฟาร์มนั้นจะต้องคุมมาตั้งแต่ต้นให้ได้เลย
ค่ะ
อ้าวมันต้องต้องแก้เรื่องอื่นด้วย อย่างน้อยสุดทำวัคซีนถ้าหมูเป็นเวลาฉีดยาจะตอบสนอง
อา นั่นคือจุดช่วย
แต่ถ้าไม่ทำวัคซีนเนี่ยเวลาเป็นนี่คือ ไม่ทันได้ฉีดยานี่ตายเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าใครเป็น
ค่ะ
APP ยังไงก็ต้องทำวัคซีน ยิ่งการเลี้ยงหมูอย่างปัจจุบันที่เลี้ยงกันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ทำวัคซีนแล้วอยู่ในเขตที่มี APP เนี่ยเสียหายเยอะ
มีความเสี่ยงสูงด้วย
ค่ายาจะสูงมาก
เราจะเลือกวัคซีน APP ยังไงให้ค่อนข้างที่จะหวังผลได้คะ
อ๋อ APP เนี่ยมันมีวัคซีนเอาสักสาม generation กันแล้วกันนะ
ค่ะ
ทีแรกเลยก็เป็น bacterin ธรรมดา แบบที่สองจะเป็น bacterin บวกกับ toxoid แล้วก็จะมีแบบ
อืม
toxoid เดี่ยวๆ เอา toxin มาทำให้อ่อนแรงลง
อืม
ทำเป็นเหมือนวัคซีนอ่ะ
อา
อ่าเราก็เรียกมันว่า toxoid
โอเคค่ะ
นะครับก็ฉีดให้หมูเนี่ยได้เรียนรู้ก่อน ฉีดวัคซีนก็ให้เรียนรู้กับเชื้อ ฉีดท็อกซอยไปก็ให้เรียนรู้กับ
อืม
toxin เพื่อที่จะให้มันสร้างภูมิคุ้มกันมาเตรียมตัวไว้ เวลาเราเลือกวัคซีนเนี่ยถ้าเรามองเรื่องกลไกการเกิดโรคเนี่ยเชื้อจะเข้าไปที่ปอดก่อน เข้าไปที่ปอด แล้วก็แบ่งจำนวนแล้วก็สร้าง toxin ออกมา
อืม
ถ้าถ้ามันเข้าไปปุ๊บแล้วเม็ดเลือดขาวมันจับกิน มันก็ลดปริมาณลง ถ้าจะให้ดีก็ควรจะต้องมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อ toxin ที่มันจะสร้างมาด้วยแต่อย่าปล่อยให้หมูเนี่ยติดเชื้อเข้ามาจนกระทั่งเชื้อเนี่ยมาแบ่งเซลล์
Toxin มันด้วย อืม
และสร้าง toxin ออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยจะเอาภูมิต่อ toxin มาทำลายมันเท่ากับเปิดโอกาสให้มันก่อน
ค่ะ ค่ะ
มันวิธีการเลือกวัคซีนที่ดีเนี่ยควรจะเลือกวัคซีนที่มีทั้งตัว bacterin แล้วก็มี toxoid อยู่ในวัคซีน คือป้องกันทั้งตัวเชื้อด้วย
ค่ะ
และถ้าเชื้อจะเข้ามาก็ไม่เปิดโอกาสให้สร้าง toxin สร้าง toxin ออกมาก็ยังมีภูมิต่อ toxin นั้นอีกอ่าแต่เนี้ยที่สำคัญกว่านั้นคือ bacterin ที่เลือกจะต้องเลือกให้ serotype ในวัคซีนตรงกับชนิดของเชื้อที่ฟาร์ม
อา นี่คือจุดของมัน
อ่าเนี่ยแหละอันนี้ key point เลย เพราะฉะนั้นฟาร์มควรจะต้องเก็บปอดแล้วส่งแลบเพื่อเช็คว่า
ค่ะ
APP ในฟาร์มของตัวเองนั้นเป็น serotype อะไร
แบบตัดสินใจแล้วจะใช้วัคซีน
อือฮึ
โปรแกรมทั้งในแม่ในลูกเป็นยังไงบ้างคะ
โดยปกติการทำวัคซีนภูมิคุ้มกันของแม่เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์ APP ส่วนใหญ่ที่แนะนำเข็มแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปด เก้า สิบ ถ้าเกิดเป็นท้ายๆ เพื่อจะให้วัคซีนเนี่ยครอบคลุมไปจนถึงอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก week
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด week บางฟาร์มขายหมูตัวใหญ่
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องรีบทำที่ แปด week
อืม
อาจจะเริ่มเข็มแรกมาทำที่ สิบ week
ค่ะ
แล้วไป boost อีกทีหนึ่งที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ถัดมา แต่ถ้าหมูไม่เป็นช่วงท้ายเป็นในช่วง สิบแปด เป็นแล้ว สิบหก เป็นแล้วบางที สิบสี่ week เป็นแล้ว
ค่ะ
ไอเนี้ยวัคซีนต้องทำให้เร็วขึ้น แต่เร็วยังไงเข็มแรกก็ไม่ควรจะต่ำกว่า เจ็ด อาทิตย์ ที่เราเห็นเร็วๆก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดกับสิบ แปดกับสิบเอ็ด น่าจะเห็นบ่อยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดมันเป็นตอนท้ายๆก็เลื่อนวัคซีนออกได้
ค่ะ
และอีกช่วง
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยมันเป็นช่วงขายลูกหมู
อืม
ช่วงย้ายมาจากฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่ง
ค่ะ
ย้ายจากอนุบาลลงขุนหรือก็คือซื้อหมูมา ช่วงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เราทำวัคซีนแล้วมันยังมีผลจากการ stress จากการเคลื่อนย้าย
เครียด
ถ้าจะให้ดีก็อ่าก็เลี่ยงช่วงนั้นซะ
อืม
ในแม่พันธุ์เนี่ยแต่ก่อนไม่มีคำแนะนำที่หลังๆที่ออกมาเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วการที่แม่พันธุ์อมโรคนี้อยู่เนี่ยมันมีผลต่อการเกิดโรคในหมูขุน เขาก็เลยตามไปดูว่าเอ๊ะถ้าแม่พันธุ์เป็นโรค
อืม
ไปสวอปเชื้อในส่วนลึกของทอนซิลนะนะในท่อหายใจเนี่ยมาแล้วมาเช็คดูปรากฏว่าลูกหมูเนี่ยติดเชื้อจากแม่จากเล้าคลอดจริงๆออกมาจากเล้าคลอดนี่ติดเชื้อจากแม่มาแล้วแต่ไม่เยอะต่ำมากเลยแต่คำถามต่อไปคือไอ้ที่ติดมาไม่กี่ตัวเนี่ยไปทำให้หมูขุนเสียหายได้ไหม
อืม
ปรากฏว่าได้เพราะฉะนั้นหลักการที่สำคัญที่สุดคือแม่เองก็เป็นตัวอมโรค
ต้องไปจัดการแม่ด้วย
ก็แม่เองก็ต้องคุมให้ได้เพราะปัจจุบันจะเห็นว่าหลายๆฟาร์มหลายๆบริษัทเริ่มพูดว่า APP ในแม่ก็ควรจะต้องควบคุมด้วย
ค่ะ
วัคซีนหลังๆมาที่จดทะเบียนเราจึงเห็นว่ามีวัคซีนเนี่ยจดทะเบียนแล้วสามารถทำในแม่ได้ด้วยคนที่ฟังวันนี้แล้วเนี่ยนึกขึ้นได้อยากจะกลับไปทำวัคซีนแม่เนี่ยอย่าใจร้อน
ค่ะ
เช็คก่อนว่าตัวเองใช้วัคซีนที่ทำในแม่ได้หรือไม่
อาค่ะ
ให้ใช้เฉพาะที่เขาบอกว่าทำในแม่ได้เท่านั้นทำแม่เปอร์เซ็นต์แม่ตายก็จะน้อย
อืม
แม่ก็จะป่วยน้อยเวลาไปขึ้นคลอดก็จะคลอดได้ดีแต่ถ้าแม่อมโรค
ช่วยตรงนั้นได้ด้วย
APP เวลาขึ้นคลอดแม่หมูจะตายเยอะนมแห้งเยอะ
ค่ะ อืม
แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเพราะคนส่วนใหญ่จะไม่คิดว่าแม่หมูเป็น APP เพราะหมูที่เป็น APP จะต้องตายสิแต่แม่หมูไม่ตายมันเป็นแบบ chronic form
ค่ะ
มันอมโรคอยู่เพราะฉะนั้นเวลาจะทำวัคซีนในแม่จำเป็นไหมในปัจจุบันคำตอบคือจำเป็น
แต่ก็ยังจำเป็น ค่ะ จำเป็น
ก่อนจะทำก็เช็คเลือดดูก่อนฝูงตัวเองอมโรคไหมถ้าฝูงตัวเองไม่ได้อมโรคในแม่พันธุ์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำ
ค่ะ
ไปทำลูกอย่างเดียวหรือไม่ต้องทำเลยถ้าไม่เป็นอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าแม่ตัวเองอมโรคค่อยว่ากัน
ดูยังไงว่าเรากำลังมีปัญหา APP ระบาดอยู่ หรืออมโรคอยู่ในฟาร์มคะ
ถ้าในหมูขุนเนี่ยดูง่ายเพราะหมูขุนที่ตายเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของฟาร์มก็จะส่งเช็คอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มีหมอคอยบริการตามฟาร์มอยู่แล้วในหมูขุนคงไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
แต่ในแม่เนี่ยมันไม่ตายเลือดออกจมูกให้เห็น
อืม ดูยากกว่า
อ่าดูยากดูยากจนกระทั่งบางคนก็ไม่อยากจะดูว่าตัวเองเป็นไม่เป็นหมูขุนตัวเองเป็น APP เอาหมูพันธุ์ตัวเองหมูสาว
ค่ะ
เลี้ยงรวมกับหมูขุน
อืม
แล้วก็เอาหมูสาวตัวเองกลับมาทดแทนมันก็คือติดโรคจากหมูขุนนะเข้ามาในแม่พันธุ์เพราะฉะนั้นในแม่พันธุ์สิ่งที่แสดงออกที่เห็นชัดๆนะ
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งเจอแน่นอนเลยคือแม่หมูขึ้นล้อคลอดเนี่ยชอบยืนเครียดแล้วสั่น กัดกรง
อ๋อ
ยืนตัวสั่นภาษาฟาร์มเรียกหมูเครียดอันที่สองจะมีพวกแม่หมูท้องมาร
ค่ะ ใหญ่กว่าปกติ
ท้องป่องขึ้นมาคล้ายๆกับตับมันพังอันที่สามคือแม่หมูก่อนคลอดจะชอบป่วยแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงในการเบ่งลูกคลอดไม่สำเร็จต้องล้วงคลอดเยอะพอแม่นมแห้งจะโทษ
อืม
PRRS แล้วและจริงๆแล้วโรคในหมูไม่ใช่มี
เพราะมันดูใกล้เคียง
PRRS อย่างเดียว
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยก็ต้องให้คุณหมอที่ดูแลแต่ละฟาร์มเนี่ยรีบเข้าไปเช็คให้ว่าในแม่เนี่ยช่วยเช็คให้ทีว่าอมโรคอยู่ไหม
เราได้รับความรู้ในทางปฏิบัตินะคะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องโรค APP ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ เป็นโรคที่เราไม่ได้พูดถึงกันบ่อยๆ แต่วันนี้นี่ได้สาระกันไปเต็มๆ ทางไผ่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับ TalkaTECH ครบเครื่องเรื่องราวของหมูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ